สำหรับสินเชื่อ KKP นะครับ อย่าโอนเชียวนะครับนะครับผมรู้นะครับว่าเราเนี่ยเข้าไปสมัครสินเชื่อเนี้ย ไปพูดคุยกันทางไลน์นะครับแล้วก็มีการกรอกข้อมูลกันนะครับแล้วก็ให้โอนเงินเข้าบัญชีตัวเองนะครับจริงอยู่มันไม่อันตรายนะครับโอนเงินเข้าบัญชีตัวเองนะครับเพื่อทำให้มันรู้ว่าเออเฮ้ยเช็คเครดิตอย่างงู้นอย่างนี้แต่ตรงนี้เป็นกลอุบายนะครับของพวกมิจฉาชีพนะครับนะฮะที่แอบอ้างเป็นสินเชื่อที่ถูกกฎหมายนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าสินเชื่อพวกนี้นะครับ ถ้าผิดกฎหมายเนี่ย มันชอบคุยกันทางไลน์นะครับให้เรากรอกข้อมูลนู่นนี่นั่นนะฮะเผลอๆเนี่ย ให้เราโอนเงินนะครับค่าสมาชิกค่าธรรมเนียมอะไรก่อนด้วยหลักร้อยอันนี้โดนก่อนเลยนะฮะแล้วมันจะหลอกเราเนี่ยให้โอนไปเรื่อยๆอย่างเช่นแบบนี้ให้โอนเข้าบัญชีตัวเองอ่าไม่เป็นไรนะครับนะฮะแล้วก็ให้กรอกข้อมูลอ้าวกรอกข้อมูลผิดอีก จำไว้นะครับเวลาเรากรอกข้อมูลน่ะ พวกหน้าบัญชีเลขบัญชีธนาคารนะครับหรือว่ากรอกเลข บัตรประชาชนเนี่ย มันจะบอกว่าเรากรอกผิดเวลาคุณกรอกไปแล้วเนี่ยคุณน่ะไม่มีทางกรอกผิดหรอกนะครับคุณแคปไว้ด้วยนะครับผมไลฟ์สดผมบอกประจำนะฮะถ้าคุณอยากรู้ว่ามันเป็นโจรไหมเป็นมิจฉาชีพไหมคุณกรอกข้อมูลเสร็จคุณแคปรูปไว้นะครับ แล้วเวลาที่คุณส่งข้อมูลให้มันไปนะครับมันก็จะทำแบบฟอร์มขึ้นมานะครับว่าคุณน่ะกรอกเลขที่บัญชีผิดไปหนึ่งตัวต้องโอนเงินไปแก้ไขนะครับถึงจะได้เงินถึงจะได้รหัสถอน เออ พอมันส่งมาว่าคุณกรอกผิด คุณก็ส่งรูปที่คุณแคปไปเนี่ยตอนคุณกรอกข้อมูลเนี่ยนะครับส่งให้มันดูเออมันจะได้รู้ว่าเนี่ย เราเนี่ยกรอกถูกแล้วแต่ทำไมคุณบอกว่าเรากรอกผิดนะคุณจะหลอกเอาเงินใช่ไหมคุณก็ส่งรูปไปแค่นี้ ก็รู้แล้วนะรู้ทันโจรนะครับอย่าโอนเงินนะครับนะฮะ KKP นะครับเขาโดนกันเยอะพวกนี้มันแอบอ้างนะครับบางทีก็ทำโลโก้ธนาคารเนี่ยปลอมเพียบเต็มไปหมดนะครับ นะฮะอย่าว่าแต่เป็นแอปเถื่อนเลยนะครับพวกสินเชื่อพวกนี้มันก็เถื่อนเหมือนกันนะฮะพูดคุยกันทางไลน์เนี่ยโดนกันเยอะ โอนเงินเข้าบัญชีตัวเองไม่เป็นไรแต่ขั้นตอนต่อไปนี่สิ คุณคิดเอาแล้วกันนะฮะเพราะว่าคุณคุยกันอยู่สองคนน่ะแล้วอีกอย่างนะครับจิตใต้สำนึกคุณตอนนี้คุณน่ะอยากจะกู้เงินนะฮะผมผมทายเลยนะครับห้าหมื่นกับหนึ่งแสนจะมีสองยอดนะครับที่คุณจะกู้นะครับบางทีมันก็ทำตารางมาให้คุณดูนะครับว่าให้ชำระเนี่ยเออกี่เดือนสามสิบหกเดือนยี่สิบสี่เดือนสิบสองเดือน แบบฟอร์มเดิมๆนะฮะมุกเก่าๆนะครับหลอกให้คุณโอนเงินก่อนนะครับแล้วที่ ดำเนินต่อไปก็คือนะครับมันจะให้คุณอ่ะโอนขอรหัสถอน นั่นแหละ โดนอีกแต่ถ้าคุณไม่มีเงินโอนค่ารหัสถอน คุณไปกู้นะครับอย่าลืมนะฮะคุณจะมีตังค์ไหมล่ะเออคุณจะมีตังค์ไหมล่ะ แล้วคุณอยากยกเลิก คุณอยากยกเลิกนะครับ มันก็เอาอีก คุณบอกเอ้ยไม่สามารถยกเลิกได้ คุณต้องมายกเลิกที่บริษัท โอ้โห แล้วไกลกันเหลือเกินทำยังไงก็ได้นะฮะ ให้คุณกับมันเนี่ยอยู่ไกลกันนะครับ บริษัท เออ อยู่ไกลกันนะฮะ มันจะเอาเงินค่ายกเลิกด้วย เอาเลย เอาละ มีตังค์ไหมล่ะ เออ แล้วคุณโดนไปก่อนหน้านั้นนะกี่บาท จำไว้นะครับ ไอ้พวกนี้หลอกให้คุณโอนเงินก่อน KKP จำไว้ โดนกันเยอะแล้ว